เราอยู่ในหน้าที่ หกสิบแปด นะครับ ข้อที่สองให้เขียนเข็มสั้น เข็มยาวนะครับ แสดงเวลาตามที่กำหนด ก็มีเวลาอยู่ เราเขียนเข็มสั้นและก็เข็มยาวนะครับ ลงไปที่ทางด้านฝั่งขวาตรงนี้นะครับ นาฬิกาเข็ม ฉะนั้นเราจะต้องอ่านนาฬิกาให้เป็นนั่นเองนะครับ แล้วก็เขียนให้ได้ ฉะนั้นเห็นอะไรครับ ข้างหน้าคือนาฬิกา ข้างหลังคือนาที คือเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนั่นเองครับ สิบห้านาฬิกาเราดูยังไงครับ ฉะนั้นเราเห็นอยู่ที่ สิบสอง ครับ เรานับไปต่อเป็น สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า ฉะนั้น สิบห้า ก็คือเลขสามนะครับ สิบห้า นี้คือเลขสามตัวเดียวกันครับ นาทีล่ะครับ นาทีอยู่ที่ ยี่สิบ นาที หรือว่าขีดย่อยอยู่ที่ ยี่สิบ ขีดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับไปเรื่อยๆครับ จนถึง ยี่สิบ ครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะสังเกตนะ ถ้าเป็นช่องใหญ่นะครับ เราจะนับได้ครั้งละห้าครับ นี่ ห้า มาอีก ห้า ก็กลายเป็น สิบ ครับ แล้วก็มากลายเป็น สิบห้า แล้วก็มากลายเป็น ยี่สิบ เรานับแบบนี้ก็ได้ครับ ใช้สูตรคูณไว้ห้าครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ นี่คือกรณีของนาทีนะครับ นาทีจะอยู่ที่เลขสี่ครับ ยี่สิบ ก็คือ สี่ ครับ สี่คูณห้าได้ ยี่สิบ นั่นเอง ฉะนั้นเข็มสั้นชี้ตรงไหนนะ จำได้ไหม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า คือชี้ที่สามครับ และนาทีชี้ที่สี่นะครับ ยี่สิบ ก็คือ สี่ ครับ เขียนออกมาได้ตามนี้ครับ โอเคนะครับ แทนด้วยสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับ เราดูข้อที่สองต่อครับ ข้อที่สองอยู่ที่หกครับ แน่นอนเลยว่าดังนั้นก็ต้องเป็นหกตรงนี้แน่ๆนะครับ ข้างหน้าคือเข็มสั้นครับ แล้ว ห้าสิบเจ็ด ครับ ถ้า ห้าสิบเจ็ด เรานับไปอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือเรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าทั้งหมดมี หกสิบ นาทีครับ นับย้อนไปครับ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้ครับ ห้าสิบเจ็ด ครับ โอเคไหม ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด เพราะว่าครบรอบมันมีทั้งหมด หกสิบ นาทีนะครับ หกสิบ นาทีนั้นนับย้อนก็ได้ครับ หรือนับไปก็ได้ครับ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าหกสามสิบ ครับ ห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้าเก้าสี่สิบห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า แล้วก็ห้าสิบหก แล้วก็ห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งเดียวกันนะครับ โอเคนะ ฉะนั้นชี้ที่เลขหก แล้วก็เลย สิบเอ็ด มา สองขีดครับ เวลาจริงแล้วมันจะไม่ได้ชี้ที่หกเป๊ะนะ เพราะว่ามันเกือบจะสิบสองแล้วครับ มันก็คือเกือบจะชี้เจ็ดนั่นเองนะครับ เกือบจะชี้เจ็ดยังไม่ชี้เจ็ดนะ เกือบจะชี้ที่เลขเจ็ดครับ มาดูข้อที่สามต่อครับ ข้อที่สามครับ ศูนย์ครับ ศูนย์คืออะไรเนี่ย ศูนย์ก็คืออยู่ในช่วงก่อนจะหนึ่งครับ อ่า แล้วหกนาทีครับ หกนาทีก็คืออันนี้ห้าใช่ไหมครับ นาทีนี้เราจะนับขีดย่อยนะครับ ได้ห้าขีด หกขีดก็คือตรงนี้ครับ ขีดที่หกนะครับ หรือเลยหนึ่งมาหนึ่งขีดนะครับ เป็นหกนาทีนะครับ ได้ออกมานะครับ ชี้ตรงสิบสองนะครับ เลยมานิดนึงครับ เลยมานิดเดียวนะครับ แล้วก็เข็มยาวเลยเลขหนึ่งมาอีกขีดหนึ่งนะครับ เป็นหกนาทีนะครับ ข้อที่สี่ ยี่สิบสองนาฬิกาครับ ยี่สิบสองครับ จำได้ไหม เก้านี่คือเคยบอกไว้ให้จำนะครับ ในแบบฝึกหัดหน้าก่อนหน้านี้นะครับ คือเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด ครับ เราจำหกโมงเย็นก็ได้ครับ สิบแปดนาฬิกานะครับ เคารพธงชาติ แปดโมงครับ แล้วก็ สิบแปด นะครับ สิบแปด ตอนเย็นก็คือ หกโมงเย็นนะครับ อันนั้น อันนี้ สิบแปด ครับ ถ้าจำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ สิบแปด ครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ฉะนั้น สิบ ก็คือ ยี่สิบสอง นะครับ แล้ว ยี่สิบแปด ครับ ยี่สิบแปด ก็อะไรครับ ใช้วิธีการนับแบบเดิมก็ได้ครับ นับทีละ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า แล้วเพิ่มไปอีกสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม เป็น ยี่สิบแปด ครับ เป็น ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด จะอยู่ตรงนี้ครับ ฉะนั้นเข็มยาวจะชี้ตรงนี้ หรือครึ่งหนึ่งของ หกสิบ คือ สามสิบ นะครับ ฉะนั้นนี่เต็มเต็มนาฬิกาเต็มเต็มทั้งหมดมี หกสิบ นาที ครึ่งหนึ่งก็คือ สามสิบ ตรงนี้ครับ นับย้อนไป ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ก็คือตำแหน่งเดียวกันครับ ฉะนั้น ยี่สิบสอง คือ สิบ นะครับ ยี่สิบแปด คือประมาณตรงนี้ครับ เข็ม ยี่สิบสอง ต้องเป็นเข็มสั้นนะครับ แทนด้วยสีฟ้านี่นะครับ แล้วก็เข็มยาวครับ แทนด้วยสีแดงนะครับ มันจะเลย สิบ มานิดนึงนะครับ ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้เกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็เป็น ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาทีครับ มาถึงข้อที่ห้านะครับ นาฬิกาอยู่ที่ สองนาฬิกาครับ สามสิบสี่ นาที สามสิบ อีกแล้วนะ งั้น สามสิบ คือครึ่งหนึ่งนะครับ สอง ก็คือ สอง ตรงนี้ครับ ฉะนั้นข้างหน้าคือเข็มสั้น ข้างหลังคือเข็มยาว อ่า จำไว้นะ สั้นก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับไปยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ เข็มสั้นชี้เลขสองครับ เข็มยาวชี้เลยครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งคือ สามสิบ ครึ่งเลยครึ่งหนึ่งนะครับ มาสี่ขีดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ งั้น สามสิบ ครับ นะที่เลขหกนะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ เกือบถึงเลขเจ็ดแล้วครับ ตรงเข็มยาวนะครับ เข็มสั้นก็อยู่ตรงเลขประมาณเลขสองนะครับ เลยมาแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ เลยเลขสองมาแล้วนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งครับ เพราะว่าเข็มยาวมันก็ชี้เลยครึ่งหนึ่งของนาฬิกาแล้วครับ ก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ โอเคนะ ใครจะเขียนมาอยู่อย่างนี้หน่อยก็ได้นะครับ แต่มันจะไม่ตรงสองเป๊ะๆนะ เขียนให้สั้นให้ยาวแตกต่างกันนะครับ ในรูปก็เลยใช้สีเข้าไปช่วยนะ เผื่อเราจะได้ดูชัดเจนขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าอันไหนยาวอันไหนสั้นก็ดูจากสีนะ สีฟ้าคือสั้นนะครับ เข็มสั้น ข้อที่หกครับ เก้าครับ เลขมันไม่เกินสิบสองนี่ง่ายอยู่แล้วครับ ก็จะต้องเป็นเลขเก้าตรงนี้ครับ แล้วก็เก้านาทีครับ เก้านาทีก็คืออะไรครับ สองมันคือสิบใช่ไหมครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ฉะนั้นเราย้อนไปหนึ่งครับ ก็อยู่ตรงนี้ครับ หรือนับ นับมาเก้าเลยก็ได้ครับ หรือนับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นเก้านะครับ เข็มสั้นชี้ประมาณเลขเก้าครับ เลยไปนิดเดียวนะครับ เพราะว่าแค่เก้านาทีครับ แล้วก็เข็มยาวก็ชี้ตำแหน่งที่ขีดที่เก้านะครับของนาฬิกานะครับ เราจะได้เข็มออกมาในรูปนะครับ ลักษณะตามที่แสดงเอาไว้นะครับ ในตัวอย่างครับ เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่ หกสิบแปด ครับ